สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ กระผม ตื่นสายหน่อย มัวแต่ไปดูคลิปของเพื่อนๆ ไปดูหน้าบ้านหลังบ้าน ของเพื่อนๆ ปรากฏว่าวันนี้ผมตื่นสาย นี่ก็ได้เวลา จะไปทำ แคบหมูแล้ว แต่ผมตื่นสาย มัวแต่ไปดูเพื่อนๆ เข้าไปดูหน้าบ้านหลังบ้านของเพื่อนๆ ปรากฏว่าตื่นสาย โอ้ย เหนื่อย ทำยังไงได้ เนาะต้องดูให้เพื่อนๆให้ครบกันทุกคน คนไหนผมไม่ได้ไปเยี่ยมก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมตื่นสายหน่อย นี่ ก็ได้เวลาจะลุกแล้ว ไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองแก่ ทำเหมือนกะวัยรุ่น ขอโทษนะเพื่อนๆที่ผมเข้าไปดูไม่หมด เพราะว่า ผมง่วงนอน นี่ก็จะ ไปทำงานต่อแล้ว โอ้ยอนาถแท้เนาะ